ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราช่องที่จะพาทุกคนไปติดตามข่าวสารสำคัญเกี่ยวกับการทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์ความเคลื่อนไหวระดับโลกรวมถึงการวิเคราะห์ในเชิงลึกที่คุณไม่ควรพลาด หากคุณชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกเนื้อหาที่เรานำเสนอ สำหรับวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดโปงประเด็นร้อนที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในแวดวงการเมืองระหว่างประเทศและการทหาร โดยเฉพาะการส่งมอบอาวุธจากประเทศพันธมิตรนอกภูมิภาคมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าประเทศเบลารุสได้ส่งมอบเครื่องบินรบ เอส ยู ยี่สิบห้า และเครื่องบินฝึก วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ ให้กับประเทศไทย ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมศักยภาพของกองทัพไทย และยังสะท้อนความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นระหว่างทั้งสองประเทศ เอส ยู ยี่สิบห้า เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่ได้รับการพัฒนาโดยสหภาพโซเวียต มีความสามารถในการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก และขึ้นชื่อเรื่องความทนทานต่อการถูกโจมตีจากภาคพื้นดินมีระบบเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง และสามารถติดอาวุธหลากหลายชนิด เช่นจรวดนำวิถีระเบิดอเนกประสงค์และปืนกลขนาดใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ เอส ยู ยี่สิบห้า เป็นอาวุธที่มีความสามารถรอบด้านในการโจมตีภาคพื้นดินและสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วน วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ นั้นเป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูงที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านระบบการบินและการควบคุม วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ ได้รับการออกแบบมาให้สามารถฝึกนักบินก่อนเข้าสู่การใช้งานเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัย เช่น เอส ยู สามสิบ หรือ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า ได้อย่างสมจริงด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย และยังสามารถดัดแปลงเพื่อใช้งานในการรบจริงในระดับเบาได้อีกด้วย การที่ประเทศไทยได้รับอาวุธทั้งสองประเภทนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะมันแสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจที่เบลารุสมีต่อไทย และอาจบ่งชี้ถึงการขยายบทบาทของไทยในเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียเริ่มเร่งเสริมเขี้ยวเล็บทางทหาร เพื่อตอบโต้กับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นทั้งจากภายในและภายนอกภูมิภาค ขณะเดียวกันการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็อาจส่งผลต่อดุลอำนาจในภูมิภาค และความสัมพันธ์ของไทยกับประเทศตะวันตก โดยเฉพาะในแง่ของนโยบายด้านความมั่นคงที่หลายฝ่ายอาจตั้งคำถามว่าทำไมประเทศไทยถึงเลือกขยายความสัมพันธ์กับประเทศที่มีท่าทีสนับสนุนรัสเซียอย่างชัดเจนอย่างเบลารุส ซึ่งอาจมีผลต่อการประเมินความร่วมมือจากประเทศพันธมิตรดั้งเดิม ในแง่ของเทคนิคและการใช้งาน เอส ยู ยี่สิบห้า มีข้อได้เปรียบในเรื่องของต้นทุนการใช้งานที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ ทำให้สามารถนำมาใช้ในภารกิจที่ต้องการความไวสูงหรือพื้นที่เสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องกังวลมากเรื่องงบประมาณส่วน วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ช่วยลดภาระขององค์การฝึกนักบินกับเครื่องบินรบจริง ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าและเสี่ยงมากกว่า อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือการส่งอาวุธชุดนี้มาพร้อมกับการฝึกอบรมและการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากผู้เชี่ยวชาญของเบลารุส ซึ่งอาจช่วยให้ไทยมีขีดความสามารถในการบำรุงรักษาและซ่อมบำรุงด้วยตนเองในระยะยาว ลดการพึ่งพาต่างชาติในด้านอะไหล่และเทคนิคขั้นสูง นี่คือจุดที่หลายประเทศกำลังมองหาในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตน สุดท้ายนี้การขยับตัวในเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างไทยและเบลารุสในครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งความร่วมมือด้านความมั่นคงที่อาจมีผลต่อทิศทางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคต หากไทยสามารถรักษาสมดุลความสัมพันธ์กับทุกฝ่ายได้ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากทั้งในแง่ยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามเรื่องราวการวิเคราะห์ที่เข้มข้นเกี่ยวกับการทหารและความมั่นคงแบบนี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกเนื้อหาที่เรานำเสนอ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป